สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Lady Cleaner พาทัวร์ช่องที่จะพาทุกท่านไปรับชม การทำความสะอาดขจัดคราบบนพื้นกระเบื้องและหินทุกชนิดค่ะ วันนี้เรามากันที่วัดชะลอ จังหวัดนนทบุรี เรามาขจัดคราบอะไร ตามมาดูกันเลยค่ะ เจอจุดที่หนึ่งแล้วค่ะ ที่เห็นคือคราบน้ำสะสมบนพื้นกระเบื้องหน้าหยาบก่อเกิดเป็นคราบหินปูนคราบขาวคราบขี้เกลือที่เกาะติดแน่นหนา มารับชมวิธีการขจัดคราบกันเลยค่ะ การขจัดคราบอาจจะต้องทำซ้ำไปเรื่อยๆ ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับความหนาของคราบที่สะสมเกาะติดแน่นนานตามระยะเวลาค่ะ คราบยังออกไม่หมดนะคะ เราใช้น้ำยาขจัดคราบปูน เรดี้คลีนเนอร์ในการขจัดคราบ คราบออกหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เราจะขึ้นไปบนโบสถ์กัน อุ๊ย เห็นแล้วค่ะ จุดที่สองก็คือคราบน้ำสะสมบนพื้นกระเบื้อง เช่นกัน ไปค่ะ ไปรับชมวิธีการขจัดคราบกันค่ะ เราใช้น้ำยาขจัดคราบปูนเรดี้คลีนเนอร์ในการขจัดคราบ จุดที่สองเช่นกัน เรียบร้อยค่ะ สะอาดหมดจดเลย เราไปไหว้พระก่อนกลับกันค่ะ ยังไงช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Lady Cleaner พาทัวร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ